สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวดำครับ
สวัสดีครับ
หิวข้าวหลายเด้อค่ะบัดนี้พี่น้องมื้อนี้ให้นายอุดำกับไอ้นี่ล่ะน้อง
โอ้เดี๋ยวกินหลายหลายว่างั้น
น้องสะใภ้มันเฮ็ดในอยู่แนวกิน
แต่มันอย่างแน่บุเนี่ย
ไอ้น้ำกันเนาะให้พี่น้องเบิ่งได้เนี่ยเถอะ
หลายเมนูครับ
เริ่มแรกอะ
มี
พันกุ้งเจ้
ของจากสวนเขาเลยค่ะ
ผัดผัก
นี่เป็นผัด
ผัดผัก
บุ้งครับ
ผักบุ้งเนาะครับเนาะ
บุ้งไฟแดงเนาะค่ะ
อันนี้ผัดผักบุ้งไฟแดง
ผักบุ้งไฟแดง
อันนี้ไข่พะโล้จ้
แล้วก็ไข่พะโล้
ครับ
า
ต้มยำปลาหมึก
ต้มยำปลาหมึกครับ
ต้มยำ
ครับ
ต้มยำปลาหมึกคันในคนในพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะแต่เสียแต่เสียในอุดำเฮ็ดน่ะ
ปลาหมึกไข่พะโล้จ้านี่ต้มยำปลาหมึก ไม่ บวงคนละ
นี่นะครับ
นี่นะพะโล้นี่นะคะ
อันเด้อ
แม่น
บาง
อืม
เข้มข้นดีเนาะ
ร้านน่ะเฮ็ด โอ้บางร้านแบบอยากจะบอกอีหลีดิแบบ
เอาแม่เอาซ่อนตักบ้างนะแม่โอ
จ้า
้ เข้มข้นดีเนาะ
แต่ว่าในอุดำมันเฮ็ดแซ่บค่ะ
นี่จ้า แซ่บๆจ้า
เฮ็ดขายได้เลยนะครับอันนี้ลักษณะกันเนาะ
แล้วก็นี่อีก
ต้มยำปลาหมึกครับ
เป็นต้มยำปลาหมึกจ้
ต้มยำปลาหมึกต้มแซ่บ
นี่ครับที่เด็ดของพัน
าต้มแซ่บจ้า
อันนี้ของ
กุ้ง
น้องสะใภ้เพิ่นซื้อมาซื้อกินมื้อเนี่ยพัน
พันกุ้ง
นะครับน้ำ
กุ้งเด้อค่ะ
จิ้มเด็ดๆครับที่เด็ดนี่
กุ้งน้ำจิ้มทั่วตัดพันกับเส้นหมี่
จ้า
ครับผม
เนาะค่ะพี่น้อง
จ้า จ้า
มาครับ
ยังมีอีกนิดนี่
โอ้พี่ที่เด็ดอ่ะที่เด็ดสั่นนี่พี่
สูตรหน่อไม้อีกคือเก่าค่ะอยู่นี่อีก
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
ได้ครับ
มา
เอาละแม่
กระดาษไม้นะเบี้ยวเอากระดาษไม้ไหม
มาเด้อค่ะ วันนี้กินข้าวน้ำกันแซ่บๆหิวข้าว
มานะครับ
มาเลยจ้า
พี่น้อง
มาแม่
กระดาษมาสิจ้า
ป่าเป้เรากินเลยนะ
ครับมาครับพี่น้อง
มาครับพี่น้องพันกันนะบ้าเบี้ยวเลย
อันตัก
ลองกันนะ
โอ้สูตรเข้มข้นเป็นสี
ใส่เส้นขนมไอ
แซ่บอีหลีเถอะ
อันนี้เส้นนี้เนาะ
เห็นมีเห็นมี
พะโล้แบบสูตรเข้มข้นมากเลยอะ
มาเลยจ้า ลูกเคยเฮ็ดไข่พะโล้ให้กินน้ำมัน
นี่จานเนี่ยจานยูเลย
อาจารย์ยู่อ่ะ
จานยู
อาจารย์ยู่เพิ่นบอกอ่ะ
พี่เด็ดอร่อยไหมไฟอะไข่พะโล้
ไม่อยากจะบอกว่าเขาไปซื้อมั่วนั่นเนาะขมขมบ่ไม่รสชาติอ๋อ
มาล้างๆกับจืดๆนี่นะไข่พะโล้นะ
คือบ่พอเพิ่นเฮ็ดฉันเห็นหลักสูตรอยู่วัดน่ะ
อืม นี่แหละที่มามัก
สีดำๆมันจะบ่ใส่ซอสดำซอสหยังเลย
มีแต่ผักบุ้งบ่น่ะมี
มาแบบเข้มข้นนี่แหละ
เพิ่นจะคั่ว
<laughs> มีหญ้าพร้อมเด้
เลือกดีเลือกดีละ
อืมอือ
<laughs> เลือกดีแล้วไป แบบนี้หญ้าแล้ว อยู่กับหญ้าเด้
อร่อยขึ้นกัน
<laughs> ผัดผักหญ้าเด้
อืมครับเนาะ
ผักหญ้า มาเด้อจ้าแซ่บๆ
อันนี้ผักบุ้งส่วนนั้นผสมนะครับ
แต่แม่มีหมูสามชั้นเนาะ
โอ้ผักบุ้งปลูกเองงั้นวันนี้ต้นไหนเนาะหอมอ่ะ
งาม เอาบ้านแต่ผักบุ้งนะ
อืม
ผักอื่นบ่ต้องบ้านเฮา
ปลูกขายบ้าง
ผักบุ้งขนาดนะเหรอ
อ๋อสด
เธอมากินขนาด
ขนาดกับบ่ใหญ่
บอก ดินมันแข็งอ่ะ
ดินมันหัน
ดูแบบไรดินต่ะ
แต่ยังว่าสีพากันเฮ็ดลองเบิ่ง
ก็ไม่เงินมันกี่ปลูกเลย
รั่วๆเลยนะ
เฮ็ดเห่าวะ เราเฮ็ดแบบถึงแสงมั้ง
เข้ากับสึกแสงแล้วคนกันมาแรง
อืม
โอ้ยกินของเขาเจ้าแซ่บเลย
น้ำจิ้มเลยบ่
นะครับมันแซ่บ
นี่เมื่อค่ะแม่มาแปรซ่าแล้วนั่นน่ะทั้งเรื่องเรื่อง
อันนี้กับที่เด็ดแล้วเนี่ยนะ
พี่น้องมันโทรมาบอกเขาอยู่เนาะ
เนี่ย ผัดผักบุ้งเลย
อันเมื่อนั้นเอิญว่าอีหยังวะที่ว่าเขาหันน่ะ
อืม
มีสื่ออยู่เนี่ย
นี่ชื่ออยู่
อะไรนะ
อย่างว่า น้ำจิ้มบ่แม่นแม่นบ่เพิ่นว่า
ไม่รู้
ไปซะอันบาง
จิ้มแม่นบ่
ว่ามันสื่อแต่จะ
เมื่อห้องที่ไปซะมันห้องมัน แปลงบ่ นี่เนี่ย
อย่างนู้นอ่ะมันโทรมาบอกเขาอยู่
จักพยาง
พยายามเดียว
เขาไม่เคยได้ยินดอก
เนาะ
ซ่อนคุกเครื่อง
วันนี้เป็นคนไทยจ้ามื้อนี้
แสดงว่าบ้านเพิ่นเฮ็ดนี่น่ะเนาะ
มันมี พี่น้องฟังแล้ว
อืม
อันนั้นหุงข้าวเสมอหรือว่าได้เฮ็ดแนวกินจังซี่เสมอ
เดี๋ยวแบบจะเอาเขาไปสีไปสามสองของเจ้า
แซ่บไปเลยพี่น้องมาเด้อ เนื้อแซ่บๆค่ะ
คักอีหลีติ
ผักบุ้งแซ่บมากเลยเนาะ
สามจังไว้เนี่ย
อืม
สามจังไว้เนี่ยครับ
ก็ไม่มาบุ้งกุกเดียวได้มัน
บ่
แม่มักหวานฉันมักเบาหวาน
พยายามเอาเผ็ดมาเนี่ย
<laughs>
สามจังเอา
อืม อร่อยมากไหมเพ่
ไม่อยากเอาเค็มๆเชียว
เป็นไงขอมือหน่อย
ยกโป้ไหม นี่
กินข้าวไหมลูก
ร้านนี้5 ดาวเลย
เอาข้าวไหม
พ่อทำอร่อยไหม
ดีนะเพ่เพ่
ย่าหนูใส่น้ำซุปอันนี้ย่ามองไม่เห็นมันข้าวแล้วนะ
เพ่ เพ่
อย่า
เพ่ เขาจะทำอย่างนี้เหรอ จากนี้ทำอย่างนี้เหรอ
กี่เปอร์เซ็นต์
ออกตา
คะแนนเต็ม 10ให้กี่เปอร์เซ็นต์
นะ
-1
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
ของใคร
ผมพ่อ
ให้0
โอ้โห
กินยาหันบ่เป็นยาก็
กินกับกุ้ง
กินกับกุ้งแล้ว
กินข้าวกั้งก็อยู่พันกุ้ง
แซ่บ
มื่อนี้รับรองว่ากินลงไปในหลายแน่นอนหิวมาก
โอ้ซุปมาใหม่เป็นมันนะครับ ไม่แตะเลยใครพะโลแซ่บ
แล้วตบท้ายเลย เพิ่นไม่เป็นนักกินเขาอันเจ้า
เนาะ
ได้
ข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้
นั่นน่ะ
ได้เบิดเบิดอ่ะ
ในยุทธบ้าน บ้าเบี้ยวแล้วได้เขากลัวหลาย
ควบ ยำไปควบควบมา
หาเบิดคุบน้องแม่ ให้กิน
มีหลายใส่หลายบ่ ขัวนะ
เอ๊ะอหย่างก่อนเนี่ย
ขัวไม่หอมหอมด้วยขัว
เออ น้ำเลยครับ
หัวหอม แต่ว่าเขายำไป ถือเจ้ากับขวด
มันกับข้าวมันสีไม่เหมือนเพื่อนเลย
กินเยอะๆน้องน่ะ พร้อมอ่ะ
เดี๋ยวถึงต้มยำไหม ต้มยำ
มันมัก มันมักพะโล้
มักซุปเปอร์
มันต้มแซ่บน่ะ
มักซุปเปอร์
เอาต้มซุปเปอร์
อืม
มาได้จ้าแซ่บๆ คนไทยนี่
บำ จะมีแล้วลวกอะไรเฮ้ยแต่น้ำแต่บอก
แค่น้องเนี่ย
แม่น เดี๋ยวเป็นก้อน
มันเลยติดป่ะ
ได้ไง
แต่แบบปกติจะไม่ได้เทน้ำแต่บอก
ตั้งแล้ว เฮ้ยมันก็คุณเธอกับแก้วแล้ว
อืม
เราแซ่บเพื่อกับคุณเจ้
นอกน้ำเต้
นอกน้ำเย็นร้อนเนี่ย
อืม ตามเริ่มผัดผักบุ้งหมดปะเนี่ย
เบิร์ดบ่ดีแค่นี้
อืม
แซ่บหลายเออ
แซ่บหลายบอกผักบุ้ง
มันละ
เอาไป
แม่แบ่งเอาแม่
พี่แบ่งไปเลย
ไปเลย
แม่กินคนเดียวเอาแบ่งเอา
เอาแบ่งไปเลย
แบ่งเลย
ผัดล้มเหมือนยุบเด้อผักบุ้ง
อืม โอเคอืม
เน้นมาพริกป่ะ
ปานนั้นว่าจะบ่ผัดหมด
เอาไหม
อย่างเขาไปก้นแล้วเขาไปซื้อไหนมาไว้อีก
อืม น้ำพร้อมดิ
ก็เขากินเนื้อย่างดู
ใส่เฮ็ดในย่างก็ได้จิ้มจุ่ม
ไปตัดเอามันจะได้กินโดนนะ
ที่เด็ดก็หมูก็คือผักบุ้งไฟแดงนั่นแหละ
เอาผักบุ้งเด้อ
ก็ว่าเสียอย่างหนึงหอตับ หน่อไม้มันนั่นมันก็อ่อน
อืม
อันนี้เป็นย่างเหรออยู่บ้านเนี่ย
บ้า
ขนาดลือแล้วมันยังขึ้นอยู่ก็
แต่ว่ามันจะเป็นใบไม้ที่เนาะ
แม่นเป็นใบไม้ อ๋อมันแตกหยอดเด้
แต่ว่าเราก็ดินเนี่ย เนาะ อันดินดีก็น่าจะได้ แต่อยู่บ้านเนี่ย
มันท้อง
จนได้ลืออยู่บ้านน่ะ
เออ
เพิ่นเป็นแล้วเป็นอีกอยู่สั่น
เป็นดีขนาด
เป็นแล้วบรรยากาศพันเป็นผักบุ้งเลื่อยนะเฮ้อ เป็นสั่นเลยผักบุ้งจีนเด้อ
ผักบุ้งใหญ่นี่เนาะเอาไปว่ากลายเป็นผักบุ้งใหญ่
เลื่อย
บุ้งเลยผักบุ้ง
ฉันเพิ่นจะบอกบ่ผักบุ้งขาวนะมันผลิตมาจากผักบุ้งจีนเนี่ย
อืม
ผักบุ้งเลื่อยน้ำเนี่ย
อืม
เขาไปเห็นสวนผักบุ้งเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ สวนผักบุ้งเนาะคือว่าเพิ่นไปเฮ็ดแกงเฮ็ดโพนน่ะ
แซ่บนะ
อืมครับ อ๋อ จานง่ายเลยมัน
แบบว่าไม่ตักหลายเรือเลยนะพี่น้อง พี่หลีเด้อ
เติมรอบ ตักรอบเดียวแน่น
วันนี้รู้สึกว่าอยากผัดผักบุ้งอีหลีเด้อ
แซ่บนี่เนาะไม่ได้กินโดนนะ
มาเดือดตังเขาไม่แม่ตังน้อย
โอ้โห แม่เบิ้ลครับมือ อ๋อจานเขาวิชา
เขียนใส่บอร์ดไว้เด้อ เขาต้องเขียนบอร์ดไว้ จะกินเมนูอะไรเขียนไว้
คือ
เรื่องอะไรปะ
พอแล้ว
คือบอด
มันจะบอร์ดไว้
โปรแกรมบ่โปรแกรมเมนูโปรแกรมทำงานบ่
อืม
มื้ออื่นจะไปใส่มื้ออื่นจะกินหยังเมนูหยังบ่
เรื่อง
มาไปติ
อืมอ๋อ
อะไรบ่
เขาจะได้รู้เด้เขาจะได้เตรียมไว้ เบิ่งได้เดี๋ยวรู้ว่าเด้เมนู
ผักบุ้งนะกับมะผัดแต่นี่มันอ่อนขึ้นยังหลัง
แซ่บ ถึงที่ว่าคนผัดนี่นะ
แกงพี่โค้นะแกง
เอาผัก
เนี่ยอย่างนี้พวกจับ
อืม
ใส่แบบใส่บักกูดเป็นหน่วยแบบปลาเชิง แต่กะทิไหมโอ้จับ เมนูทหารน่ะ
เพราะว่าเขาอยากอย่างกับว่าแกงเลี้ยงเนาะ
ผมเหมือนขี้หมูน่ะ
แกงเหลือง
เห็นบ้าง
อืม
แล้วก็ใส่บักเกินขี้หมูแต่แกงโอ้จับได้ ยิบน้ำคนเลยวะ
แซ่บหมด
ไก่กันมีแต่กระโพงไก่
แซ่บหมดตัวนั้นเหรอ
กินไก่ก็มีแต่วิญญาณ
นั่นนี่แซ่บหมด
กินอยู่ตอนนี้คิดหาเมนูใหม่อีกละ
ในหัวนี่กำลังคิดเมนู
อืม
ขึ้นไปเด้อ ผมซื้อมาแล้ว กุ๊กกันให้
อืม
บ่าวเหี่ยวจะตักเขาให้ข่อยบ่แม่น50 บาทพุ่นบ่
เอาเมนูนี้ปะ กระพง กระพงนึ่งมะนาว กินแล้วไปปลาพง
เนาะ
โอ้หากินแล้วบ่ยังหรอกบ่เคยกินนะอยากลอง
โอ้ตะกี้ไปเดี๋ยวทั้งหลายกับพง
บ่เคยกินปลากระพง
กับปลาสาขาวน่ะ
เห็นแต่เขาว่าปลากระพงนึ่งมะนาวแซ่บสุดเลย
เนี่ยแซ่บ ปลากระพง
แล้วก็บ่เคยกินเลย
ยังไม่เคยกินเลยปลากระพง
กินเทื่อแรกไปกับมื้อนั้นเราสั่งต้มยำปลากระพง อยู่ร้านดีๆอะแซ่บคัก
เออร้านดีๆให้กะเพราแซ่บนะ ไปกินเมื่อมาเป็นน้อยให้นึงเนาะ โอ้แซ่บ
บอกแต่ลูกค้าไปนะ
แซ่บก็อยู่
กะเพรา
เร็วอีก
เอาน้ำแม่นะ
ว่าแม่นเห็นก็คนหลายซื้อนะ
น้ำแม่นะ เอาน้ำมา
เบนเพิ่นมีโครงการคนละครึ่ง
อืม
เขาก็รับไปรูด ของบ้าเบี้ยว แต่ว่าแซ่บไปเลยตั้งยังมากกับแซ่บอีสานนั่นกินข้าวผัดเบอร์สองจานเหมือนเมื่อนั้น
กินกุ้งปะ
แซ่บร้านเพิ่นน่ะ
เอานี่นะ
น้องมือหนาคืออยากกินข้าวเลย
โอ้ยบ่งานมันลวกก็บ่ต้องแซ่
เลือกก่อนนะ
ไปน้ำกันเนาะ
เอาบ่ต้องไปไกลเหรอนะหาบอกกับแม่ไปร้านดีๆ
อืม
มาเด้อบัดนี้พี่น้องพันเมียงกุ้ง
ได้ไหม
ครับมึง เรียกว่าซื้อหอยแครงเนาะหอยแครงหมด
หอยแครงบ่มีไปหอยแครงค่อยนัว
หอยแครงหมดครับพี่น้องเอ้ยกุ้งมาแทน
มีกับข้าวหมดทุกอย่างเลยฝั่งนู้นยังไม่ค่อยหมดเท่าไหร่ ฝั่งนี้เพียง
ฝั่งนี้กินเก่งมาก
ป้า
เอาอีกไหม
แซ่บ
เธอเหงื่อแตกแล้ว
เอาอีกไหม
ฝั่งนี้สองคน
เอาอีกไหมเฟยข้าวอีกไหม
ป้าหิวหนัก
ไม่เอาแล้ว
ขอดาวหน่อยได้กี่ดาว
ไม่ได้10 ดาวเลยก็ได้
นี่เอาพันกุ้งไปให้ป้าเธอน่ะ
อื ม
กินกุ้งมาเด้อบัดนี้เด้อ
อ่ะเนี่ยมารวมกันละ
อืม มาผัดอีกเฮามื้อน่ะ
เอาไข่ไหมเฟย
กำลังอ่อน
เอาไข่ไหม
ข้าวหมดแล้ว
นี่
เดี๋ยวบางทีก็ละลายว่าบักคักนะคือไหนอ่ะ
เนี่ย มาลาใครอ่ะ ไป
อันนี้
เอาไปเลยเออ
หนุกลงไหนอ่ะ
เอาไข่ไป กินแต่ไข่ก็ได้ ตักไปอย่างนั้น
อิ่มแล้
อ๋ออิ่มนะ
ว
อิ่มเลย
อืม
เอาเลยน่ะ
ก็พอทำน้อย
อืม
บ่คือเท่านั้นเด้ อยากตำหุ่งแล้วบัดนี้
กินน้ำส้มบ่ ส้มไม่เผ็ดมึง
เห็นมีอยากกลับมาหุ้ง
มีกับปุ่นบ่ได้จังว่าเห็นเส้นบ่ได้
แต่หุ้งเพชรละนั่นเส้นมีคุยมันนะเจ๊
อืม
ผสมกินตะเทียนนี่เทียละว่ามัน กะละมังหน่อยนะ ลวกมีฮอนยัง
สองห่อ สองมืออยู่เลย
ห่อเดี๋ยวครับเหนียว สองห่อ
เต็มซ้ำหน่อยนะ กินจนแม่ห้าม
แซ่บครับ
แม่จะว่าจะกินอะไร
กินจนหายใจบ่ออก
ก็คือเรื่องงานมันเดือดกว่าเตียงร้านค้า
เลิกงาน
ทุกมื้ออีกแทบทุกมื้อ
ปิดเบิ้ลน่ะ
แม่ยาซื้อเส้นข้าวปุ้นมาไว้ให้
ที่มันเป็นกระสอบเนาะ
ตำมีน่ะตำมะฮุ่งละตำมีน่ะ
เป็นกระสอบเป็นกระสอบ
อืม
แม่เก็บตัวมือดิ
กินแทบทุกมื้อที่เห็นกิน
ผู้เด็กน้อยกินตะกี้เนี่ย เตี่ยดิ กินได้หลายคนเด็กน้อย กินน้ำกัน
ข้าวปุ้นบึดเดียวนะเป็นกระสอบนึง
ซื้อมาเป็นกระสอบนี่เดียว
เป็นคนที่กินเส้นแห้งแต่โดนแล้วเด้พี่น้องก็หลังมาขายนี่อีก สมัยใดพุ่นน่ะ
อืม
มันสะดวกน่ะ
ว่าจะเสริมเลิกงานดึกแบบบางมื้อก็บ่รู้ว่าอารมณ์สิอยากบ่บ่ได้บอกแม่โทรซื้อบอกไว้ให้อิหยังจ้ะ
จ้ะ อืมสุดน้องใหม่แซ่บกันเนาะพูดได้เฮ็ด เพิ่มกินนะ แซ่บแซ่บแซ่บ
เนาะพันหัดซุปน้อย
เมื่อไหร่ไม่รู้ห้องบาเบียวมาประชุมอ่ะ
โอ้ยกินแซ่บ
ไอ้ยังหนิงเขาแซ่บ ได้หมดทุกอย่าง
เขากลัวอะไรนี่
ใส่
ยังไม่มาได้ครบครับ
มันเป็นแนวขาวว่าต้องใส่หลาย
ซุปหน่อไม้อย่าใส่ข้าวคั่วหลาย
มันเคยเห็นแล้วกินตั้งแต่แล้ว ไม่ค่อยได้เข้าครัว
ไม่ค่อยได้เข้าครัวแต่ละวันเอาไข่ตุ๋นด้วยกันไงไม่ได้เข้าครัวหรอ
เอาทำไข่ตุ๋นไงไข่ตุ๋นไม่มีข้าวคั่วไง
เมนูง่ายเกินไข่ตุ๋น
อ้าวไข่ลูกเขยไง
พย่าเก่งมากพย่าทำเมนูไข่เก่งมาก
เป็นหลังก็เข้าไปกับลุงบำดู
หาปลาหมึกแล้วปลาหมึกอยู่ฝั่งนู้น
แม่หนูต้องไปเรียนกับเนี่ย ลุงบำหน่อย
ปลาหมึกเต็มอยู่
เอาล่ะ
บอกเขาว่าบอกกล้าเขาใช่บอกเขาใช่
พอตุ๊กแกเหรอ
เอาอะไรเอาหมูเหรอ
หมดแล้วลูกหมูนะอย่าเล่นอย่าเล่น
เนี่ย นับจากพรุ่งนี้ไปเธอต้องเข้าครัวแล้วนะ ทำกับข้าวนะ จาก5 โมงเย็นไป
เด้อพี่น้อง
6 โมงเช้ายังเข้าครัวเลย
แซ่บหลายค่ะ
โซนเรียงกินจ้ะ
พริกน้ำจิ้ม
โอ้อยู่แล้ว
เบิ้งก่อนกินจนหมดแล้ว
พริกดิ
พริกอยู่ในอันพัด
โอ้
กระล่างเค็มมาก
ให้แบบพริกละลายขนาดนะเธอ
ไอ้ว่าน้ำจิ้ม
แล้วกินข้าวโอพริกอ่ะ
เอามีลูกเกด แล้วผัด แล้วก็ใส่น้ำตาลเด้ ผัดใส่แบบพริกละลายไปนะเสียบเสียบแต่ละเดือน
อืม เนี่ยแซ่บ
นางโจโรเจลีอยู่อิ่มไร
เบื้องล่อง
ตรงนี้เอาแน่เนาะ
เอาเห็ด
เอาเห็ดครับพี่น้อง
เอาเห็ด
เอาเห็ดอีลินล่ะแม่ว่าเอาเห็ดละ เห็ดแทนเห็ดท้าก็เกิด
จะเอาเปล่านะครับ ประเสริฐแบบมาทุกมือ
แต่ว่าเห็ดแทน เกิดน่ะมาล้าง
อิ่มแล้วล่ะไปนะคะพี่น้อง
ใส่ปลาจิตูเนาะแซ่บ
สำหรับคลิปนี้นะค่ะเสริมกับเสียไว้ต้นนี่แหละเด้อค่ะพามากินข้าวกินน้ำกับครอบครัวมื้อนี้พี่น้อง กับเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะค่ะกับอยู่น้ำกันตั้งแต่เช้าฮอดแลงพุ่นเด้อพี่น้องแต่ละมื้อเฮ็ดเวียกซอยกัน <laughs> พ่อแม่บ้าวเบี้ยวน้องไผ่เอียงไปเฮ็ดซอยกันเมื่อละก็กินข้าวกินน้ำน้ำกันกลับบ้านกันพุ่นละ4-5 ทุ่มกลับบ้านก็ค่อยแยกย้ายไปนะคะไปนอนหลังใบหลังมัน <laughs> ตื่นมาเช้าก็มีจุดนัดพบที่บ้านสวนเฮานี่คือเก่าแล้วเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
บ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ